สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้แสบขอต้อนรับพี่พี่ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามแม่แสบครัวไทยในเบลเยียมก่อนเลยนะคะแสบขอรายงานตัวอีกหนึ่งรอบนะคะแสบทำงานอยู่ที่ประเทศเบลเยียมนะคะเป็นแม่ครัวอยู่ที่ร้านอาหารมีชื่อว่าร้านสุโขทัยนะคะอยู่ที่เมืองบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมนะคะแสบดีใจนะคะที่มีพี่พี่ เอฟ ซี เข้ามาติดตามและเข้ามารับชมและทุกๆคอมเมนต์ที่พี่ๆเขียนมานะคะมีทั้งข้อดีข้อตินะคะแสบขอรับไว้พิจารณาและนำมาปรับปรุงในการทำงานนะคะแสบเป็นแม่ครัวร้านอาหารไทยนะคะก็ทำเมนูอาหารหลากหลายนะคะบางครั้งวิธีการทำอาหารของแสบอาจจะไม่เหมือนที่เมืองไทยนะคะแต่แสบขอใช้พื้นที่ตรงนี้บอกและชี้แจงในบางส่วนนะคะอย่างเช่นเมนูที่แสบทำขายนะคะจะเป็นเมนูไก่ผัดเม็ดมะม่วงมีหลายๆคอมเมนต์นะคะที่ถามว่าแม่แสบไก่ผัดเม็ดมะม่วงทำไมไม่ทอดไก่ก่อนนะคะแสบรู้นะคะว่าเมนูไก่เม็ดมะม่วงต้นฉบับและดั้งเดิมจะต้องทำแบบไหนนะคะแต่สำหรับเมนูนี้ที่แสบทำขายร้านอาหารไทยในต่างแดนนะคะเป็นสูตรและรสชาติแบบดั้งเดิมที่ร้านทำขายมานานกว่า สี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะแสบเลยใช้สูตรนี้มาตลอดนะคะเพราะว่าผลตอบรับของลูกค้าชอบนะคะและเป็นเมนูที่ขายดีมากๆเลยนะคะสำหรับร้านที่แสบทำงานนะคะแสบเข้าใจนะคะบางทีแสบทำคลิปไปอาหารจะแตกต่างกับที่เมืองไทยนะคะแต่ต้องนึกเสมอว่าเราทำขายให้ใครลูกค้าและกลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใครนะคะแสบเลยใช้สูตรนี้นะคะเลยถือโอกาสนี้มาบอกและอธิบายเหตุผลนะคะให้พี่ๆ เอฟ ซี หลายๆท่านที่ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เข้าใจนะคะแสบขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมและคอยให้กำลังใจนะคะมีทั้งคอมเมนต์ดีและไม่ดีนะคะแสบก็จะขอนำมาปรับปรุงในการทำงานนะคะและข้อดีในการที่แสบทำงานร้านนี้นะคะแสบได้มีโอกาสถ่ายคลิปนะคะเผยแพร่วิถีและชีวิตในการทำงานแม่ครัวในต่างแดนให้ พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมนะคะแสบไม่รู้ว่าถ้าเกิดไปทำร้านอื่นแล้วจะมีโอกาสได้ถ่ายคลิปแบบนี้หรือเปล่านะคะและสำหรับวิธีการทำงานแสบคิดเสมอว่าการทำอาหารไม่มีสูตรอะไรที่ตายตัวนะคะขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เราสั่งและซื้อมาในต่างแดนนะคะบางครั้งอาจจะแตกต่างจากที่เมืองไทยนะคะเราต้องปรับปรุงและประยุกต์ใช้ให้เข้ากับสถานที่ที่เราอยู่นะคะและต้องนึกเสมอว่าอาหารที่เราทำออกไปจะมีคุณภาพหรือเปล่าสำหรับลูกค้านะคะแค่นี้แสบคิดว่าอาจจะเป็นผลตอบรับดีสำหรับลูกค้าที่มารับประทานอาหารที่ร้านนะคะและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่แสบอยากจะมาอธิบายนะคะว่า การทำงานในต่างแดนบางครั้งวัตถุดิบและวิธีการทำอาหารจะต่างจากเมืองไทยแน่นอนค่ะ และมีหลายๆคอมเมนต์นะคะที่ทักถามมาว่าแม่แสบทำงานคนเดียวหรอเห็นถ่ายคลิปลงแต่ตัวเองคนเดียวแสบอยากจะชี้แจงอีกเช่นกันนะคะว่าเวลาที่แสบถ่ายคลิปบางครั้งไม่ได้ถ่ายให้ติดคนอื่นนะคะเพราะว่าจะเป็นสิทธิส่วนบุคคลเนาะแสบก็ไม่กล้าที่จะถ่ายให้เห็นนะคะและนี่ก็เป็นสิ่งที่แสบอยากจะมาอธิบายให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับฟังกันนะคะนี่ก็เป็นวิธีการทำงานของแสบนะคะมาเข้าเรื่องต่อเลยตอนนี้แสบกำลังทำเมนูเนื้อย่างนั่นเองนะคะเทคนิคและวิธีการทำของแสบก็ง่ายๆนะคะแสบจะใช้กระดาษฟอยล์รองกระทะก่อนทุกครั้งเลยนะคะที่จะย่างเนื้อเพราะว่ากระทะของเราจะได้ไม่เปื้อนนะคะเวลาล้างทำความสะอาดจะได้ไม่ยากนะคะนี่ก็เป็นเคล็ดลับและเกร็ดสาระความรู้ดีๆนะคะที่แสบนำมาบอกต่อทุกคนนะคะเมนูการทำอาหารของแสบก็ไม่ยากนะคะเน้นสะดวกและรวดเร็วแต่ต้องมีคุณภาพให้ลูกค้าด้วยนะคะนี่วิธีการทำงานของแม่ครัวในต่างแดนนะคะรูปร่างหน้าตาอาหารก็สำคัญนะคะเวลาเราออกอาหารให้ลูกค้าการตกแต่งจานรูปร่างอาหารก็จะเป็นแรงดึงดูดให้ลูกค้าได้เป็นอย่างดีเลยจ้าวิธีการทำงานในครัวของแสบก็จะมีประมาณนี้นะคะแสบทำงานกับพี่สองคนนะคะเราจะช่วยกันออกอาหารให้รวดเร็วทันใจลูกค้านะคะเพราะลูกค้ามาทานอาหารที่ร้านแล้วต้องได้รับความพึงพอใจลูกค้าจะได้กลับมาหาเราอีกนะคะทุกคนว่าจริงไหมคอมเมนต์มาหน่อยเลยจ้าวิธีการทำงานของแม่ครัวในต่างแดนแสบคิดว่าสเต็ปการทำงานก็จะมีประมาณนี้นะคะและมีหลายๆคอมเมนต์มากเลยนะคะที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับภาชนะที่แสบใช้ใส่อาหารเสิร์ฟให้ลูกค้านะคะที่ร้านแสบจะใช้เป็นถ้วยชามภาชนะแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะหลายๆคนทักถามว่าซื้อมาจากไหนนะคะถ้าถามแบบนี้ต้องร่ายกันยาวเลยนะคะเพราะว่าเริ่มแรกเลยพี่เจ้าของร้านนะคะสั่งมาจากเมืองไทยนะคะแต่หลายสิบปีที่แล้วนะคะแต่ตอนนี้ที่เบลเยียมมีร้านขายของไทยนะคะรับสั่งออเดอร์ถ้วยชามแบบนี้นะคะถ้าใครรู้จักหรือมีใครที่ติดตามแสบอยู่นะคะขายถ้วยชามแบบนี้สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอของแสบได้เลยนะคะเพราะมีพี่ๆ เอฟ ซี หลายท่านนะคะที่เปิดร้านอาหารอยากได้ถ้วยชามแบบนี้อยากสั่งออเดอร์ไปใช้ที่ร้านบ้างนะคะพูดมาซะยาวเลยนะคะคลิปนี้แสบได้เวลาเก็บของกลับบ้านแล้วนะคะทุกคนรีบเคลียร์ของนะคะเข้าตู้เย็นและทำความสะอาดนะคะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่แสบจะต้องทำทุกวันนะคะตอนเข้าครัวมาสะอาดแบบไหนตอนออกไปก็ต้องสะอาดแบบนั้นนะคะนี่ก็เป็นการทำงานที่แสบทำนะคะร้านอาหารไทยในต่างแดนนะคะร่วมด้วยช่วยกันกับพี่นะคะสองแรงแข่งขันนะคะนี่เช็ดเช็ดถูถูไปจ้าเดี๋ยวครัวของเราก็สะอาดเองเพราะว่าเราทำทุกวันนะคะต้องสะอาดแน่นอนจ้า วิถีชีวิตการทำงานของแม่ครัวไทยในต่างแดนก็จะมีประมาณนี้นะคะ แสบขอขอบคุณทุกคนพี่ๆ เอฟ ซี อีกครั้งนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมแม่แสบครัวไทยในเบลเยียมนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าแสบจะมีเมนูหรือว่าเคล็ดลับอะไรเด็ดๆมาฝากทุกคนอีกนะคะ จบไปแล้วสำหรับวันนี้วิถีชีวิตแม่ครัวในต่างแดน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ